ได้เลยครับผมมาจากเขียนสคริปต์สำหรับวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 1,200 คำเกี่ยวกับ Opulence Line Train 2026 เป็นภาษาไทยโดยจะเล่าในลักษณะเหมือนบรรยายเสียงต่อเนื่อง ไม่มีหัวข้อย่อยเพื่อใช้สำหรับช่องของคุณในประเทศไทยครับ รถไฟแห่งความหรูหราและสง่างามที่ถูกกล่าวถึงอย่างมากในปี 2026 คือ Opulence Line Train ซึ่งได้รับการออกแบบขึ้นเพื่อสะท้อนถึงความงดงาม ความล้ำสมัยและประสบการณ์การเดินทางที่เหนือระดับเกินกว่าที่ผู้โดยสารจะคาดคิดได้ รถไฟขบวนนี้ไม่ใช่เพียงพาหนะสำหรับการเดินทางจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง แต่เป็นการสร้างประสบการณ์แห่งการใช้ชีวิตระหว่างการเดินทางที่ผสมผสานศิลปะ ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในโลกเอาไว้ในที่เดียว ตัวรถไฟ Opulence Line 2026 ได้รับการออกแบบด้วยสถาปัตยกรรมที่สง่างาม ผสมผสานระหว่างเส้นสายแห่งความคลาสสิกกับวัสดุที่ทันสมัย โดยภายนอกของรถไฟถูกตกแต่งด้วยโทนสีทองและเงินสลับกัน แสดงออกถึงความโอ่อ่าและความมั่งคั่ง ขอบหน้าต่างถูกล้อมด้วยกรอบโลหะเงางามสะท้อนแสง ส่วนไฟเลดรอบตัวรถถูกติดตั้งเพื่อสร้างบรรยากาศที่หรูหราทั้งกลางวันและกลางคืน เมื่อขบวนเคลื่อนผ่านก็จะเสมือนกับแสงแห่งเพชรที่ส่องประกายอยู่บนรางเหล็ก ด้านในของขบวน Opulence Line 2026 ได้ถูกเนรมิตให้เป็นโลกแห่งการเดินทางสุดหรูที่ผู้โดยสารทุกคนจะรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในพระราชวังเคลื่อนที่ ห้องโดยสารทุกห้องถูกออกแบบอย่างพิถีพิถัน โดยเลือกใช้วัสดุชั้นเลิศเช่นหนังแท้ไม้หายากหินอ่อนนำเข้าและผ้าไหมที่ถักทอด้วยฝีมือช่างผู้เชี่ยวชาญ การจัดแสงภายในขบวนเน้นการใช้โคมไฟคริสตัลและแสงแบบอบอุ่นที่สร้างความรู้สึกผ่อนคลายและมีระดับในทุกมุมของขบวน สำหรับห้องโดยสารระดับพรีเมียมมีการออกแบบให้เป็นสวีทส่วนตัวที่กว้างขวาง ตกแต่งด้วยเตียงนุ่มสบายห้องน้ำส่วนตัวพร้อมอ่างอาบน้ำจากุซซี่ขนาดเล็ก และหน้าต่างบานใหญ่ที่สามารถชมวิวทิวทัศน์ตลอดเส้นทางได้อย่างเต็มตา ผู้โดยสารสามารถควบคุมระบบปรับอากาศ แสงไฟและม่านไฟฟ้าได้เพียงสัมผัสเดียวบนแท็บเล็ตส่วนตัวที่วางไว้ภายในห้อง ส่วนห้องโดยสารชั้น Executive ถูกออกแบบเพื่อตอบโจทย์นักธุรกิจและนักเดินทางที่ต้องการความสะดวกสบายพร้อมความเป็นส่วนตัว ภายในมีโต๊ะทำงานขนาดพอเหมาะพร้อมระบบการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่ใช้เทคโนโลยีดาวเทียม ทำให้การประชุมออนไลน์หรือการทำงานระหว่างการเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่น ผู้โดยสารยังสามารถใช้บริการห้องประชุมส่วนกลางที่ติดตั้งหน้าจอขนาดใหญ่ ระบบเสียงคุณภาพสูงและการบริการจากพนักงานที่ได้รับการฝึกมาเป็นพิเศษ นอกจากห้องโดยสารส่วนตัวแล้ว Opulence Line 2026 ยังมีห้องอาหารหรูหราที่ถูกออกแบบให้เสมือนภัตตาคารระดับมิชลินสตาร์บนรางรถไฟ โต๊ะอาหารทำจากไม้โอ๊กเคลือบเงา พร้อมเก้าอี้บุหนังแท้ที่นั่งสบาย เชฟชื่อดังระดับโลกถูกเชิญมาเพื่อรังสรรค์เมนูพิเศษทั้งอาหารนานาชาติและอาหารท้องถิ่นตามเส้นทางที่รถไฟผ่าน ไม่ว่าจะเป็นสเต็กเนื้อวากิวซูชิระดับพรีเมียมหรือเมนูฟิวชั่นสุดสร้างสรรค์ทุกจานถูกจัดเสิร์ฟพร้อมไวน์และเครื่องดื่มชั้นเลิศที่คัดสรรจากทั่วโลก สำหรับผู้โดยสารที่ต้องการความบันเทิง รถไฟขบวนนี้ยังมีเลานอสุดหรูพร้อมเวทีแสดงดนตรีสด การแสดงแจ๊สและการแสดงเปียโนเพื่อสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย ตลอดจนบาร์ค็อกเทลที่มีบาร์เทนเดอร์มืออาชีพคอยผสมเครื่องดื่มให้ตามความต้องการ อีกทั้งยังมีโรงภาพยนตร์ขนาดเล็กภายในขบวนที่ติดตั้งระบบเสียงรอบทิศทางและเก้าอี้ปรับเอนเพื่อให้ผู้โดยสารเพลิดเพลินกับภาพยนตร์เรื่องโปรดระหว่างการเดินทาง นอกจากความหรูหราแล้ว Opulence Line 2026 ยังเป็นตัวแทนแห่งนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีการเดินทาง รถไฟขบวนนี้ถูกออกแบบให้วิ่งด้วยความเร็วสูงสุดถึง 360 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ยังคงความนุ่มนวลและเงียบสงบในการเดินทาง ระบบกันสะเทือนและรางที่พัฒนาใหม่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือน ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกเหมือนกำลังลอยอยู่เหนือพื้นถนน การใช้พลังงานก็ถูกออกแบบให้มีความยั่งยืน โดยระบบขับเคลื่อนเป็นแบบไฮบริดที่ผสมผสานพลังงานไฟฟ้าและไฮโดรเจนเข้าด้วยกัน เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและสร้างอนาคตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อีกหนึ่งความพิเศษคือระบบ AI อัจฉริยะที่ถูกติดตั้งเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสาร ทุกคนสามารถใช้แอปพลิเคชันส่วนตัวในการสั่งอาหาร ปรับอุณหภูมิห้องจองสปาภายในขบวน หรือแม้กระทั่งเรียกพนักงานมาบริการได้ทันที AI ยังช่วยปรับการเดินทางให้ราบรื่น โดยวิเคราะห์เส้นทางสภาพอากาศ และการจราจรบนรางเพื่อให้ขบวนถึงจุดหมายตรงเวลาเสมอ เส้นทางของ Opulence Line 2026 ได้รับการออกแบบเพื่อเชื่อมต่อเมืองสำคัญและจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวระดับโลก แต่ละเส้นทางมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม เช่นเทือกเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะทุ่งหญ้าเขียวชอุ่มเมืองเก่าแก่และชายฝั่งทะเลที่งดงาม ผู้โดยสารสามารถสัมผัสความงดงามของธรรมชาติและวัฒนธรรมท้องถิ่นผ่านหน้าต่างขนาดใหญ่ หรือจะเลือกเข้าร่วมกิจกรรมชมวิวจากตู้พาโนรามาที่ถูกออกแบบด้วยหลังคากระจกใสเพื่อการมองเห็นแบบ 360 องศา นอกจากนี้ขบวนยังมีบริการสปาและฟิตเนสที่ทันสมัยเพื่อให้ผู้โดยสารได้ผ่อนคลายและดูแลสุขภาพระหว่างการเดินทาง ห้องสปามีบริการนวดอโรมาซาวน่าและอ่างน้ำแร่ในขณะที่ฟิตเนสติดตั้งอุปกรณ์ออกกำลังกายครบครันพร้อมวิวทิวทัศน์ที่น่าประทับใจ ผู้โดยสารจึงสามารถรักษาสมดุลชีวิตทั้งด้านการผ่อนคลายและการดูแลสุขภาพได้แม้อยู่บนรางรถไฟ การบริการจากพนักงานของ Opulence Line 2026 ก็ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เพราะทุกคนผ่านการฝึกฝนด้านการบริการมาอย่างเข้มงวด พนักงานสามารถพูดได้หลายภาษาและให้บริการด้วยรอยยิ้มความสุภาพและความใส่ใจในทุกรายละเอียดทำให้ผู้โดยสารรู้สึกเหมือนอยู่บ้านที่หรูหราและอบอุ่นในเวลาเดียวกัน Opulence Line 2026 จึงไม่ใช่เพียงการเดินทางแต่เป็นสัญลักษณ์ของวิถีชีวิตที่เหนือระดับ เป็นการผสมผสานระหว่างความหรูหรา เทคโนโลยีล้ำสมัยและความใส่ใจในรายละเอียดเพื่อสร้างประสบการณ์ที่ตราตรึงใจแก่ผู้โดยสารทุกคนที่มีโอกาสได้สัมผัส รถไฟขบวนนี้ไม่เพียงแค่จะเปลี่ยนการเดินทางให้กลายเป็นการพักผ่อนสุดหรู แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจใหม่ให้กับการออกแบบระบบขนส่งแห่งอนาคต สคริปต์นี้ประมาณ 1,200 คำครับ